แม่สวัสดีครับ
จ้า
ครับมื้อนี้ว่างๆนะครับ ก็ได้เอ่อแวะมาเรียนสวน สวนไอ้สวนไผ่ครับแม่ตัวนี้
สวนแม่อิ๋วก็ได้
สวนแม่อิ๋วพ่อยันเนาะ
จ้ะ
แม่อิ๋วพ่อยันอยู่ครบุรีบ่ครับหรือศึกสางตัวนี้
จ้าคลองบุรี
อ่าบ้านหยังเหรอ
บ้านป้ายอุบลตำบลลำเพียก
ป้ายอุบลตำบลลำเพียก
จ้า
อำเภอครบุรี
จ้า
จังหวัดโคราชหรือนครราชสีมานะพี่เนาะ
จ้า จ้า
ตัวนี้เป็นทุเรียนเอาลูกเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ
จ้า ได้ลูกแล้ว
พอดีผมเห็นลักษณะบ่คือสวนคนอื่นนะครับ ตัวนี้นะครับ คือต้นมันสิเป็นต้นต้นบ่สูง แล้วก็กิ่งมันกิ่งอวบดีครับผม
จ้า
อ่าก็เลยแวะมาถ่ายคลิปวิดีโอให้เบิ่งกัน นี่พ่อยันครับพ่อยันก็อยู่ข้างนอกนะครับอยู่กล้องบ๊ายบายนะพ่อบ๊ายบายกล้องหน่อย
บ๊ายบาย
แปลงแปลงแปลงนี้ไอ้ไอ้มีกี่ต้นพ่อ
เป็นร้อยร้อยสามสิบต้น
ร้อยสามสิบต้นกี่ไร่นี่
อันนี้มันสี่ไร่กว่าๆครับ
สี่ไร่กว่าๆเนาะอ่า แปลง
ห้าไร่อะ
แปลงนี้สี่ไร่กว่าๆมีลูกแล้วกี่กี่ปีแล้วพ่อ
มีลูกได้ปีสองปีแล้ว
สองปีนี่ละ
อ๋อ
สองปีนี่
สองสองปีนะแม่เนาะ
จ้า
มันนี่เทคนิคเฮ็ดจังไหนมันคือได้ส่งนี่ออกมาแม่เป็นจังไหนคือ
โอ้ย เทคนิคก็ไปได้ตัวอย่างมาจาก <laughs> จากจากไสก็เท่า
จากไอ้ไอ้บ้านลุงอิทนู่นโน่นน่ะ อยู่ตาดน่ะ
เออพอดี
ไปอบรม
เอ่อ
ไปดูงาน
กับผักออกแก้ว
อ่าเขาแก้วพาไปเที่ยวตะวันออกนะพ่อเนาะ
เออ
ก็ไปได้สูตรมาจากไอ้ตะวันออกนะครับ
เออตอนออก
สวนพิวิทย์
ชีวิต
อ่าพิวิทย์ตราดนะครับ ไปถึงเห็นสวยก็กลับมาก็จัดการเลยพ่อ
เออจัดการเลยตัดยอดทันที
ตัดยอดทันทีเลยนะครับ
เออ
ตัวนี้น่าจะต้นน่าจะเตี้ยกว่าของพิวิทย์อีกนะเนี่ยครับ
เออ
เล็กกว่าอีกนะครับ ตัวนี้ต้นเล็กๆอย่างนี้ก็ปีนี้ทำเงินไปเท่าไหร่แล้วพ่อนี่
ปีนี้ก็ได้ประมาณสองแสนกว่า
สองแสนกว่าปีแรกเนาะ
ปีแรก
เอาลูกฝึกเอาลูกปีแรกนะครับ มันน่าสนใจตรงที่ต้นมันเล็กนี่แหละครับ ต้นไม่สูงครับ ก็เลย เป็นรูปแบบนะครับ ใครอยากทำเป็นทุเรียนต้นเล็กก็มาปรึกษาพ่อพ่อยันได้เด้อวิธีการแต่งกิ่งนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ไอ้
เรียนยามันยามันใช่น้อย มันไม่ใช่เยอะเยอะ
อ่ะ มันมันดียังไงพ่อถ้าต้นเล็กอย่างเงี้ย
ยา ยาไม่ใช่เยอะฉีด
ดูแลง่ายแหละเนาะ
รักษาง่าย
รักษาง่าย
ฉีดยาถึง
ไม่เปลืองยา
ไม่เพียงยา
อ่ะไม่เปลืองยา แล้วก็เราก็ไม่จัดการก็ง่ายนะพ่อเนาะ
จัดการง่าย
อ่า ฉีดยาถึงด้วยนะครับ ที่นี่ต้นนี้ไอ้ตัดเสร็จจักจักมือแล้วแม่นี่
ตัดเสร็จได้อยู่ประมาณยี่สิบกว่าหมื่นนี่ละ
ยี่สิบมือบ่เสร็จแล้วเดือนไหน
แล้วเดือนไหนวะ
ตัดแล้วเดือนเดือนไหนมิถุนาบ่หรือกรหรือไอ้พฤษภา
หรือจะเกี่ยวเลย
ก็เดือนปลายเดือนมิถุนายนนี่ติ
ไปมิถุนาบ่โอ้แสดงว่าเพิ่งแล้วเนาะ
จ้ะ จ้าเพิ่งแล้วนี่
บัด บัดนี้แม่แม่อิ๋วตัดแล้วแล้วไอ้เฮ็ดได้ต่อครับกับต้นทุเรียนเฮานี่แม่
แม่ก็แต่งกิ่ง
ครับ
ขาดสาร
ออก แล้วก็ฉีดข้างดินนั่น
อ่าทางดินฉีดตัวไหนครับแม่
แต่ฉีดของเขาแก้วมีตัวใดเหรอฮึ
ตัวไฮรุดพัดบ่
จ้าจ้าให้ลูกค้าจ้ะ
อ่า ไฮรุดพัดตัวตัวไฮรุดพัดนี่จะเป็นตัวกระตุ้นการแตกราก
อ่า
บำรุงดินน้ำแล้วก็กระตุ้นการแตกรากของทุเรียน
จ้า
พอทุเรียนมันแขวนลูกแล้วปุ๊บมันดูดอาหารหลายแล้วหหากบางหากมันใหม่
จ้า
ถ้าเกิดกระตุ้นรากแตกออกมาใหม่เนาะแม่แม่ฉีดทั้งดินจักรอบไอ้ตัวไฮรุดพัดนะ
ฉีดฉีดไปรอบนึงแล้ว
แล้วก็เติมปุ๋ยแล้ว
จ้าเติมปุ๋ยไป
สูตรได้แม่ปุ๋ยนะครับ
สูตรสิบสองสามหก
ยังบ่โดนปันไดแม่นบ่หรือโดนเติบแล้ว
วันวันที่แปดนี่
เอาเป็ดกรกฎาเนี่ยเนาะ
จ้า วันที่แปดกรกฎาคมนี่ลงไป
อ๋อตอนนี้เพิ่งเตรียมต้น เพิ่งเตรียมต้นไปนะครับ
จ้า
คือฉีดฉีดทางดินไปตัวไฮรุดพัดเสร็จ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะแม่เนาะแม่ก็เติมปุ๋ยตัวที่สองสามหก
จ้า จ้า
นะครับทั้งใบกะฉีดระบบแม่ทั้งใบ
ฉีด
อ่า
ฉีดฉีดฉีดสองรอบแล้ว
อ่า ชุดดึงใบเนาะแม่เนาะ
จ้าชุดดึงใบ
อ่า
มาเทมเอเวอร์กรีนกับชาบูโรเป็น
อ่า มาเทมเอวากินชาบูโร
จ้า
แล้วก็สิบแปด
จ้า
สามสาม
ที่แปดสามสาม
อ่ามีสี่ตัวที่ที่เป็นจุดดึงใบของเขาแก้วนะครับ
จ้า จ้าจ้า
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มตั้งปีแล้วครับนะครับกำลังกำลังเริ่มแล้วปีออกมาแล้วนะครับ แปลงนี้เอาลูกกี่ปีเลยนะปีปีปีแรก
ปีปีนี้ปีที่สอง
ปีที่สองปีแรกคือบ่ได้เอ๊ะ
ปีแรกได้หกสิบกว่าหน่วย
อ๋อแต่ปีนี้ได้
ปีนี้ได้เจ็ดร้อย
โอ้โห ต่างกันเยอะเลย
ปีปีนี้เขาไม่ร่วงเลยอ่ะ ปีนี้สามสิบต้นไม่ร่วงเลย
เป็นสามสิบต้นไม่ร่วงเลยวะพ่อ
ไม่ไม่ร่วง
เออ ตัวนี้เป็นทรงที่พ่อกำหนดเองนะครับ เป็นทรงที่พ่อเพิ่นต้องการเองนะพ่อเนาะ
ครับ
ใช่
ต้องการคือบ่อยากให้มันสูง ครับ ก็คือตัดยอด
คือรักษาง่าย
อ่า ตัดยอดไว้
เจ้าของสวนก็ชอบ
เออชอบทำงานง่ายประหยัดยานะครับ
เออ ประหยัดยาฉีดดูแลก็ง่าย
ประหยัดยา อ่า
ตัดลูกก็ง่าย
แทนที่เขาจะขีดยายาเมดสองสองถังสองสี่พันร้อยลิตรเนี่ยสี่ร้อยลิตร
อ่า ครับ
นี่แค่สองร้อยลิตรก็พอแล้ว
อ่า
โชคเปียก
ครับ ก็ใครอยากมาดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็อยู่ไหนนะครับสวนนี้นะอยู่บ้าน
บ้านป้ายอุบล
บ้านป้ายอุบล
ใช่
บ้านป้ายบน
ตำบลลำเพียก
ตำบลลำเพียกอำเภอครบุรีนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็จังหวัดนครราชสีมาของเรานี่แหละนะครับ เป็นทำทุเรียนต้นเตี้ยนะครับ ตัวนี้ตัดยอดไว้ตลอดเลย ตัดยอดต่ำโดยประมาณกี่เมตรพ่อคิดว่า
สี่เมตรได้อยี่ดอก
อ่า
ตั้งแต่เริ่มต้นถึงหายอดนี่สี่ห้า
อ่า
โอ้สี่ประมาณสี่เมตร
เมตรนี่
น่าจะประมาณสี่เมตรเนาะปกติเขาเอาไว้ประมาณหกแต่ว่าพ่อตัวนี้เอาไว้ประมาณสี่เมตร
จ้ะ
สี่เมตรหรือสามเมตรกว่าๆนี่แหละ
สามเมตรกว่าๆ
อ่าไม่สูงมากเท่าไหร่นะครับ
สามเมตรสี่เมตร
เออสวยสวยและการตัดไอ้ยอดไว้ ผมว่ากิ่งมันจะเอ่อโตเร็วด้วยผมว่าเนาะ
จ้ะ
กิ่งมันสีใหญ่เร็วนำนะครับอวบเร็วนะครับ
ไป ไปทุเรียนตัวนี้ที่เป็นแนวมันหมอนทองเป็นแนว
สวยมากเลย อ่าสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ที่ก่อนนะแม่เนาะ
จ้า
ขอบคุณแม่อิ๋วนะครับที่อธิบายให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับสวนทุเรียนแปลงหน่อยเพิ่นเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
ขอบคุณครับแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า